สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้วันจันทร์แน่นอนตอนนี้กีฬาซึ่งฮิต number one ของประเทศไทยก็คือทางด้านของ ฟุตบอลคุณผู้ชมครับฟุตบอลปีนี้เข้าสู่ปี 2014 ตำนานซุปเปอร์สตาร์จากในอดีตมาวันนี้ความหวังใหม่ซุปเปอร์สตาร์ของวงการฟุตบอลไทยเป็นใครจะมาแนะนำก่อนที่พลพรรคช้างศึกจะลุยศึกเอเชียนเกมส์มารู้จักกันครับว่าปัจจุบันนี้บอลไทยเด็ดอย่างไร เอ้า จัดไป เอเชียนเกมส์รายการใหญ่สุดของทวีปเอเชียนะครับในประวัติศาสตร์ชาติไทยนี่เราได้อันดับสูงสุดก็คืออันดับที่ 4 เมื่อ 16 ปีที่แล้วปีนี้คุณผู้ชมครับอุ่นเครื่องฟอร์มอย่างเทพดูชาเรลชาปุยซัดเก๊กโชไทยถล่มเมียนมาไป 8-1 ฮะและหลังจาก 8-1 ดูชนานันท์ป้อมบุปผาจัดไป ไทยชนะภูเก็ต 3-1 และล่าสุดครับยังอุ่นเครื่องกันที่ภูเก็ตเจอกับทีมชาติกาตาร์ปกเกล้าอนันต์ชุบตัวชุบหัวทองจากเรดดิ้งในอังกฤษซัดตามน้ำ 1-0 และอดิศักดิ์ไกรสอนชาร์จแล้วดูท่าดีใจชิล 2-0 3 นัดชนะ 3 ผู้จัดการทีมอดีตเทพกองหน้าตีลังกาซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคิดว่าปีนี้เราจะบินไกลแค่ไหน
สำหรับความหวังของเอเชียนเกมนะครับแน่นอนในศึกเอเชียนเกมเนี่ยเราต้องเจอทีมที่แข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีหรือว่าตะวันออกกลางนะครับก็คิดว่า อยากจะได้อันดับที่ 4 หรืออาจจะได้มากกว่านั้นเพราะว่าตอนเป็นผู้เล่นเนี่ยเราเคยได้อันดับ 4 มา 2 สมัยแล้วและ 2 ครั้งแล้วนะก็คิดว่าตอนนี้มาเป็นโค้ชแล้วก็อยากจะพา ทีมชาติไทยทำผลงานให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเพื่อโชว์ว่าบอลไทยเด็ดอย่างไรแน่นอนอยู่ช่อง 3 ก็ต้องจัดไป 3 ที่สุดของบอลไทย อันดับ 3 ก็ 3 ซุปตาปัจจุบันบอลไทยโกมีกวินบินได้จากเมืองทองกองกลางเรามีเมสซี่เมืองไทยชนาทิพย์สงกระสินจาก BC เทโรศาสนะฟอร์มอย่างเทพน่ารักด้วยดูดิดูดิ
ชอทเด็ด กีฬาแชมป์จัดไป
และยอดกองหน้าอดิศักดิ์ไกรสอนจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งทุกคนบอกว่านี่แหละตัวทีเด็ด Number 2 สุดยอดผลงานของไทยซึ่งดังไปทั่วโลกนั่นคือบุกไปถล่มจีนถึงแดนแพนด้า 5-1 ถึงขนาดกองเชียร์จีนยังหันมาเชียร์ทีมชาติไทย และที่สุดของที่สุดต้องเบิ้ลให้ดูหลายหลายรอบธวัชชัยดำรงองตระกูลซัดพาไทยชนะเกาหลีใต้ที่ประเทศไทยและครั้งนั้นแหละครับที่เราคว้าอันดับที่ 4 จัดไป
จากฟรีคิกที่ดุสิตเคลียร์มาธวัชชัยยิงโอ้โหไม่มีลูกไหนจะงดงามที่สุดเท่าลูกนี้อีกแล้วครับ
และเย็นนี้ 17:30 น.เจอกันใน Top News ครับ
แชมป์จัดไป